วันนี้เรามารีวิว การถ่ายน้ำปลามาดูน้ำปลาครับ ตอนนี้น้ำปลาดำมากเลยนะครับ อันนี้ปลาหางนกยูงนะครับ อันนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับเอามาดูนะครับ ใช้วิธีการ กาลักน้ำ กาลักน้ำทำยังไง นี่แหละ ก่อนอื่นก็ เอาน้ำมาใส่สายยางนี่ครับ อุปกรณ์ก็คือสายยาง นะครับดูนะครับ เสร็จแล้วสายยาง ใส่ให้มันเต็มๆเลยนะครับนี่ ใส่น้ำให้มันเต็มๆเลย ถ้าไม่เต็มเดี๋ยวมันกาจะไม่รักน้ำนะครับ นี่ เสร็จแล้วทำยังไง จุ่มปิดปิดทั้งสองทาง จุ่ม จุ่มลง ครับ จุ่มแล้วปล่อยพร้อมกันปึ๊บ นี่ครับ มาดูใกล้ๆนะครับพี่น้อง นี่มาดูใกล้ๆเลยน้ำกำลังจะออกมา ระบบการักน้ำดูตรงนั้นครับดูตรงนั้น มันจะค่อยๆ มันจะค่อยๆบกลงบกลง นะครับ น้ำก็จะออกมา ใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับ น้ำที่เรา เนี่ยสามารถไปรดต้นมะนาวต้นไม้ได้นะครับเป็นเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย ระวังปลาออกมานะครับก็ต้องมีอุปกรณ์นี้ด้วย ปลาหางนกยูงตัวเล็กๆมันจะออกมา นี่ง่าย บางคนก็ ว่าจะตักยังไงตักยังไง น้ำมันค่อยจะหมดแล้วน้ำก็จะขุ่นด้วยนะครับ นี่ครับแป๊บเดียวครับ นี่ อ่านี่ครับ ไปแล้วไปแล้ว ตอนที่หมดแล้วครับปลาออกมาแล้วนะครับเห็นมามามาดูเนี่ยมาดูใกล้ๆเห็นไหม มันก็จะมีปลาออกมาด้วยเห็นไหมครับ น่านหมดแล้วไปดูที่อ่างครับทีนี้น้ำหมดแล้ว อ่า ปลาตัวนี้เราก็ล้าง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 แล้วก็เอาคืนสู่ธรรมชาติไปเลย นี่ อ่า สู่ธรรมชาติ แล้วนะครับ อ่า ต่อไปแล้วก็น้ำมาใส่ เห็นไหมน้ำก็จะใสสะอาด ปลาอยู่ข้างในที่เราเมื่อกี้แล้วก็พลิก ด้านหนึ่งมา ปลาก็ ถ้าทำวิธีอย่างนี้คือปลาจะไม่ตายนะครับ ถ้าเราเอา ถ้าเราเอาขันตักแล้วปลาก็จะตาย เดี๋ยวสักครู่ น้ำที่เรา เอาออกก็สามารถเอาไปรดน้ำต้นไม้ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ ก็จะได้มีน้ำใส นะครับ น้ำใส อ่าขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมน้องสตังค์ทำไมไม่ใส่เสื้อ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ถ่ายน้ำปลานะ หนูไปเอาอาหารให้ปลาเลยไหม
โอเค ไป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 
ไปไปเอาอาหารมาให้ปลา เดี๋ยวน้องสตังค์จะเอาอาหารให้ปลานะครับ ครับ น้องสตังค์จะให้อาหารปลา
เก็บตรงนี้
โอ้ยเปียยากจังเลย
นี่ไงมาละ
อย่าให้เยอะนะเดี๋ยวน้ำมันจะเน่า โอเค โอเคครับ พอแล้วพอแล้ว
แล้วปลาพวกนี้ล่ะ
ไม่มี
ยังเหลือ
ว่าถ่ายน้ำปลาเรียบร้อย เอาสวัสดีก่อน
เนี่ย
สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนจะปิดคลิปแล้ว ฝากฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ